รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรนิว 32 กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วนะครับ นัดกันทุกวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้าแบบนี้ที่ไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 นะครับ เรื่องราวของภาคการเกษตรที่เรานำมาฝากทุกๆคน รวมถึงเรื่องของน้ำด้วยนะครับ จากกรมชลประทานด้วย วันนี้มีซิทคอมมาฝากเช่นเดิมนะครับ โอ้โห ดูแต่ละตรงแต่ละตอนละสนุกมากๆเลย วันนี้ก็สนุกเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ
สู้เว้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ้ย
ไม่คิดว่าตัวเองมาฝึกงานค่ายทหารหรือไง
ไม่ใช่ครับ ผมขอโทษ
มาฝึกงานที่เนี่ยรู้หรือเปล่าว่าต้องทำอะไรบ้าง
รู้ครับแต่แบบ
นี่เตรียมตัวมาพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมครับผม
พร้อมหรือยังในการรับมือกับการทำงานของกรมชลประทาน
นิดหน่อยครับ
โอ้ ใจเย็นๆดิครับพี่ฟองใส่ยับแต่เช้าเลยนะครับ
สวัสดีนะครับ ผมชื่อชลธีครับ เป็นนักศึกษาฝึกงานที่จะมาฝึกงานที่นี่เป็นวันแรกครับ
เนี่ยเห็นไหม น้องเพิ่งมาฝึกงานวันนี้วันแรก จะรับน้องเลยเหรอ ใจเย็นนะน้อง เดี๋ยวพี่แนะนำตัวให้ คนนี้เขาชื่อพี่ฟอง เจ้าหน้าที่สาวสุดสวยของกรมเรา
โอ้สวยจริงๆนะเนี่ย
ส่วนพี่ ชื่อ
ชื่อ
เอาไว้ก่อนเถอะ แต่มาฝึกงานที่เนี่ยอยากได้อะไรบอกพี่ได้เลยนะพี่จัดการให้ได้ทุกอย่าง
ทำไมล่ะครับ พี่ชื่อโดเรมอนเหรอครับ มีกระเป๋าหน้าท้องหรือประตูวิเศษไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
โอ้ย แยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วไป เล่นอะไรกันแต่เช้าเนี่ย
ว่าแต่พี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่ชื่อ โอมเพียง
โอ้พี่อมเยี่ยง
ยังไม่ไปอีก เออชลธีมาฝึกงานที่เนี่ยรู้หรือเปล่าว่ากรมชลประทานเนี่ยดำเนินงานด้านไหนบ้าง
อ๋อ มีระบบการจัดการน้ำแบบเขื่อนครับ อ่างเก็บน้ำ คลองส่งน้ำ คลองระบายน้ำ แล้วก็ฝายทดน้ำครับ
อืม เก่งมาก
ถูกต้องแล้วครับ เขื่อนเนี่ยจริงๆคือโครงสร้างที่สร้างขึ้นเพื่อกักแม่น้ำและเป็นแหล่งเก็บน้ำเพื่อไว้ใช้งาน แล้วก็ประโยชน์ของเขื่อนนะครับอย่างแรกเลยในเรื่องของการเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน เพื่อนำไปใช้ในฤดูแล้ง ควบคุมอุทกภัย หรือการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำหรือแม้กระทั่งเก็บน้ำไว้เพื่อใช้ในการทำเกษตรกรรมด้วย และยังไม่พอนะครับเขื่อนเนี่ยคือจำแนกออกเป็น2ประเภท คือเขื่อนถมและเขื่อนคอนกรีต
ใช่ ส่วนพวกที่เป็นอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะ มันก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่เราเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะกักเก็บน้ำทั้งจากน้ำฝนแล้วก็จากแม่น้ำแล้วว่าแต่ละที่เนี่ยนะอ่างเก็บน้ำก็จะมีขนาดที่แตกต่างกัน บางที่ก็จะเป็นขนาดเล็ก บางที่ก็จะเป็นขนาดใหญ่ แล้วก็อ่างเก็บน้ำเนี่ยจะมี2แบบหลักๆ ก็คืออ่างเก็บน้ำธรรมชาติ แล้วก็อ่างเก็บน้ำเทียมนั่นเอง
อ๋อ งั้นแสดงว่าเขื่อนกับอ่างเก็บน้ำเนี่ยมีขนาดที่แตกต่างกัน แล้วก็ประโยชน์ที่แตกต่างกันด้วย อย่างอ่างเก็บน้ำเนี่ย ก็จะมีขนาดเล็ก สามารถกักเก็บน้ำในพื้นที่เฉพาะ ส่วนเขื่อนก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า เก็บน้ำได้มากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการสร้างเขื่อนก็จะมีผลกระทบต่อระบบนิเวศ แต่ก็ยังให้ประโยชน์ทางด้านพลังงาน และควบคุมอุทกภัยอีกด้วยใช่ไหมครับ
เก่งมาก
เก่ง
อ๋อ
โอ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะโหน่ากินมากเลย
โหน่ากินมาก
เออหัวหน้าช่วงนี้ฉันเห็นได้ยินลุงแดงก็พูดว่ากรมชลประทานของพวกเราเนี่ยไม่เห็นได้เข้าไปช่วยชาวบ้านอย่างที่พูดเลยนะ
คะ เฮ้ย
ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนมาตั้งหลายรอบแล้วด้วย
จริงเหรอคะฟังไม่เห็นรู้เรื่องเลย
จริง
เออ
ค่ะ
ใช่พี่ฟองเมื่อเช้าครับผมได้รับเรื่องมาว่าชาวบ้านในเขตพื้นที่ชุมชนนะครับ น้ำอ่ะเข้าไม่ถึงหมู่บ้านเขาทำให้เขาขาดแคลนน้ำที่จะทำการเกษตรอุปโภคบริโภคเนี่ยมาตั้ง4-5 ปีแล้วครับพี่ฟอง
โห
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ แล้วถ้าชาวบ้านไม่มีน้ำใช้นะครับ มันก็เหมือนขาดแขนขาดขาในการเติบโตเลยนะพี่
หืมช่างเปรียบเทียบซะด้วย
ฮัลโหลค่ะฟองขอจองห้องประชุมนะคะเดี๋ยวอีก5 นาทีถึงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปพวกเรา
พี่ฟอง พี่ฟองข้าว สั่งแล้วใครจ่ายเงินเนี่ย
<laughs> ผมยังเด็กอะพี่ ผมฝากด้วยนะครับ
ชนที ชนที อุ้ย <laughs>
200ครับ
โอ้โห200เหรอพี่ โอ้โห200เหรอครับ หนึ่ง สอง 200ครับพี่
ครับ
อืม อืม อ๋อ <laughs> เออ พี่ครับเดี๋ยวงั้นพี่ใส่กล่องให้ผมเลยแล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอตามไปเขาไปประชุมก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมากินนะพี่
ได้ครับ
200สุดท้ายเลยพี่วันนี้ พี่โห ผมว่าตรงนี้เหมาะสมนะครับ พื้นที่กว้างขวางสำหรับกักเก็บน้ำและยังเป็นพื้นที่ลุ่ม ช่วยลดแรงในการขุดให้กับเราอีกด้วย
พี่ว่าก็ดีนะ ที่นี่ดูไม่ไกลจากชุมชนมาก แถมแถวเนี้ย ดูไม่น่าจะมีสัตว์ป่าด้วย
สัตว์ป่าเหรอครับ แล้วสัตว์ป่าเกี่ยวอะไรกับการก่อสร้างอะครับ
เกี่ยวสิ
ก็การสร้างเขื่อนของเราเนี่ยต้องใช้พื้นที่ป่าเป็นจำนวนมาก และถ้าพื้นที่นั้นมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ ก็เท่ากับเราบุกรุกพื้นที่เขาเลยนะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เราก็ต้องหาที่อยู่อาศัยใหม่ให้กับเขา หรือไม่ก็ต้องสร้างพื้นที่อนุรักษ์ใหม่ให้กับเขาอยู่ด้วย
เอางี้พี่ว่าเดี๋ยวเรากลับไปประชุมที่สำนักงานดีกว่า ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
ไป
เอกสารสรุปและการสำรวจพื้นที่ทั้งหมดครับ ขออนุญาตครับ ของพี่โอมครับ
Thank you น้อง ว้าว แหม งานไวเชียวนะ
โหพี่มีโอกาสก็ต้องรีบสร้างผลงานกันหน่อยสิครับ
เอาละเอาละงั้นโอมสรุปแผนการสร้างให้ฟังหน่อยสิ
ได้เลยครับพี่ฟอง อืม ก็ จากที่ผมลงสำรวจพื้นที่ไปนะครับผมพบว่าพื้นที่ช่วงนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ เราสามารถใช้ในการสร้างเขื่อนเก็บน้ำได้ เพราะว่าเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมและเป็นพื้นที่รุ่มต่ำครับที่เราจะสามารถสร้างได้ แต่อาจจะต้องมีการปรับพื้นที่อย่างเช่นการปรับระดับของพื้นที่สักเล็กน้อยครับและหลังจากนั้นเราจะใช้คอนกรีตในการสร้างเพื่อความมั่นคงและแข็งแรง
อืม
แล้วเราจะค่อยติดตั้งระบบระบายน้ำเพื่อเป็นการควบคุมระดับน้ำ อย่างเช่นในการล้นของน้ำในช่วงที่มีฝนตกหนักครับพี่ฟอง
อืม
แล้วอย่างนี้เราต้องติดตามและทดสอบไหมครับ
ใช่จ้ะเมื่อเรามีการกักเก็บน้ำได้เต็มเขื่อนแล้วเนี่ยเราก็จะมีการติดตามการรั่วซึมของเขื่อนด้วยแล้วก็ต้องมีการควบคุมปริมาณน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วก็เพียงพอในการแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นด้านการทำการเกษตรการอุปโภคบริโภครวมไปถึงการผลิตไฟฟ้าด้วย
อืมใช่ครับพี่ฟองหลังจากนั้นครับเราจะหมั่นตรวจสอบความแข็งแรงของโครงสร้างเขื่อนครับเพื่อป้องกันการกัดกร่อนของโครงสร้างเขื่อนด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยเราต้องคอยติดตามฟื้นฟูพื้นที่ที่เราใช้สร้างเขื่อนอย่างเช่นพื้นที่สัตว์ป่าหรือแม้กระทั่งพื้นที่ชุมชนด้วยครับพี่ฟอง
อืม
อืม งั้นการวางแผนงานและการดำเนินงานอย่างรอบคอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนได้ อีกทั้งยังคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมอีกด้วย สุดยอดไปเลยพี่
งั้นก็สรุปกันตามนี้เลยนะแล้วก็ลุยกันได้เลย
ได้ครับ เป็นยังไง เห็นผลงานตัวเองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ภูมิใจมากๆเลยครับ นี่ถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกตั้งแต่ผมเข้ามาฝึกงานที่นี่เลยนะครับ ผมต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะครับที่สอนงานผมเยอะเลย
พวกพี่ยังไม่ได้สอนอะไรเยอะเลยที่ทำเนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่พวกพี่ต้องทำกันอยู่แล้ว พวกเราเนี่ยนะเป็นผู้ดูแลแล้วก็จัดสรรเรื่องของน้ำถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าชาวบ้านเขามีปัญหาเดือดร้อนอะไรโดยเฉพาะเรื่องของน้ำเนี่ยเราก็ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือเพราะว่าน้ำเนี่ยถือเป็นปัจจัยสำคัญมากๆลองสังเกตดูสิไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบเสมอ
พี่ฟองพูดแบบนี้ถูกต้องที่สุดเลยครับ
อืมเข้าขายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไปดูฝั่งนู้น
ฮันแน่ เห็นหน้าผมเลยอย่าเพิ่งตกใจนะฮะซิทคอมเรายังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ อันนี้แบบว่าให้ทุกคนได้พักหายใจสักนิดนึงครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับว่าเรื่องราวของเราจะจบอย่างไร แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ